สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดท แนวทางเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรและเลขตรังคำชะโนด งวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนชอบหวยทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในงวดนี้ ผมก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากให้ทุกท่านได้เก็บเอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาเริ่มกันที่เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรสำหรับตัวเลขที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำภายในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ปรากฏเป็นตัวเลขลอยเหนือน้ำซึ่งตัวเลขจะลอยเป็นกลุ่มวนเวียนไปเรื่อย ไม่อยู่กับที่ตลอดเวลา ตัวเลขลอยเด่นคือเลข แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ห้า โดยตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดงสรุปตัวเลขทั้งหมดมีเลข ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเกิดจากท่านอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสรสสรตะ เป็นพิธีกรรมโบราณ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ มีเลขไหนถูกใจบ้างไหมครับ แล้วเรามาต่อกันที่แนวทางเลขตรังคำชะโนดชุดเลขสองตัวสามตัวบนล่าง งวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ในงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ แนวทางเลขตรังคำชะโนดงวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม งวดนี้ให้ชุดเลขสามตัวบนล่างได้แก่ แปด สอง สี่ ส่วนชุดเลขสองตัวได้แก่ สาม ศูนย์ ในงวดนี้จะมีเลขไหนของสำนักไหนตรงกับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างต้องรอลุ้นวันออกรางวัลนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลไทยรัฐออนไลน์ ทีมงานตรังคำชะโนด ขอทุกท่านโชคดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ